นะคะคุณไทม์ ช่วยฉันซื้อบ้านเถอะนะคะฉันจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆค่ะ
ตอแหลจัง
มีใครอยู่ไหมครับ
มาหาใครเหรอคะ
ผมเห็นว่าติดป้ายขายบ้านหลังนี้ มันสวยดีนะครับ ผมขอเข้าไปดูหน่อยได้ไหมครับ
นี่คุณ ถ้าคุณจะมาเดินดูเล่นๆแบบเนี้ย ฉันไม่เล่นด้วยหรอกนะคะ ฉันมีธุระต้องไปทำ
บ้านน่าอยู่นะครับ
ค่ะ ถ้าคุณอยากได้บ้านหลังเนี้ย คุณก็ต้องมีเงินเยอะหน่อยนะคะ
บ้านหลังนี้ขายในราคาเท่าไหร่ครับ ผมขอเข้าไปดูข้างในได้ไหมครับ
นี่คุณไม่เข้าใจที่ฉันพูดเหรอคะ ดูจากสภาพการแต่งตัวของคุณแล้วอ่ะ ฉันว่าคุณไม่น่าจะซื้อได้หรอกค่ะ
สภาพของผมเป็นยังไงครับ
ก็ดูคุณแต่งตัวสิ กางเกงขาดขาด รองเท้าแตะ คุณไม่น่าจะมีปัญญาซื้อได้หรอกค่ะ ฉันขอถามหน่อยนะคะ คุณทำงานอะไรอ่ะ ฉันว่าคุณน่าจะทำไร่ หรือไม่ก็ทำนา แบบนี้ใช่ไหมคะ คุณเก็บเงินไว้ทานข้าวเถอะค่ะ เพราะบ้านหลังเนี้ย ราคาอยู่ที่2 ถึง 3 ล้านบาท คุณไม่มีปัญญาซื้อหรอกค่ะ
นี่คุณทำไมดูถูกคนแบบเนี้ย
ก็มันจริงเนี่ยคะ นี่คุณอยู่หมู่บ้านนี้เหรอคะ ฉันว่าไม่น่าใช่อ่ะ เพราะคนที่อยู่หมู่บ้านเนี้ย มีแต่คนรวยๆทั้งนั้น กลับไปเถอะค่ะ อย่าเสียเวลาคนอื่นเขาเลย
ครับ งั้นผมกลับแล้วนะครับ
เชิญค่ะ มีแต่คนจนๆมาดู เมื่อไหร่ฉันจะขายบ้านหลังนี้ได้สักทีเนี่ย นะคะคุณไทม์ ช่วยฉันซื้อบ้านเถอะนะคะฉันจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆค่ะ
คุณจินครับผมว่าบ้านคุณก็ทำเลดีนะครับสภาพบ้านก็ยังดีอยู่ ผมคิดว่าคงจะหาคนซื้อได้ไม่ยากนะครับ แต่ ผมขอพูดตรงๆเลยนะครับ คือ ผมคิดว่า ราคามันสูงไปอะครับจริง
คุณไทม์คะ คุณก็รู้นี่คะ ว่าฉันตั้งใจสร้างมันมากแค่ไหนอะ ราคามันไม่สูงเกินไปหรอกค่ะ
ๆผมเข้าใจนะครับแต่ว่า คุณลองลดราคาลงมาอีกสักนิดนึงได้ไหมครับ
ไม่ค่ะ คุณไทม์ คุณก็เป็นนายหน้าขายที่ดินให้ครอบครัวฉันมาตั้งนานแล้วอะคุณต้องช่วยฉันนะคะ
ผม คุณจินครับ คุณทำแบบนี้ผมก็ลำบากใจนะครับ เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับผมมีลูกค้าระดับ VIP ท่านหนึ่ง ผมคิดว่า เขาน่าจะชอบบ้านแบบคุณจินแน่นอนครับ
จริงเหรอคะ
อ๋อวันนี้ผมนัดเข้ามาพอดีเลย ยังไงคุณจินรอพบเขาพร้อมผมเลยไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญเลยครับ
คุณไทม์คะ คุณเน็ตแล้วก็ภรรยาของคุณเน็ตมาถึงแล้วนะคะ คุณไทม์จะให้คุณเน็ตเขาพักห้องไหนก่อนดีคะ
ให้คุณเน็ตพักที่ห้อง VIP ก่อนเลยครับ
ค่ะ
เอ้าคุณเน็ตคุณยุ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหมคุณทำ ไม่ต้องก็ได้ครับ
โห คุณเน็ตไม่น่าลำบากเข้ามาถึงที่นี่เลยนะครับ ว่าแต่คุณเน็ตได้บ้านที่อยากซื้อหรือยังครับ
ยังเลยครับ เออ ผมไปเจอบ้านหลังหนึ่งมา กะว่าจะซื้อเป็นเรือนหอผมกับภรรยา แต่ผมดูท่าทางคนขายแล้ว ไม่ค่อยอยากจะขายให้สักเท่าไหร่
ทำไมล่ะครับคุณเน็ต ผมว่า ระดับคุณเน็ตถ้าอยากได้เขาน่าจะขายให้นะครับ ถ้าอย่างนั้นคุณเน็ตรอผมที่ห้องรับแขกสักครู่นะครับ
ได้ครับ
คุณไทม์คะ คนเมื่อกี้คือใครเหรอคะ
อ๋อคนเมื่อกี้คือคุณแนทไงครับคนที่ผมจะแนะนำให้คุณ
ฉันว่าคงไม่ต้องแล้วล่ะค่ะ บ้านที่คนนั้นเขาพูดถึงอ่ะ คือฉันเอง
เอ้า ทำไมล่ะครับคุณจิน
ดูจากสภาพการแต่งตัวของคุณแล้วอ่ะ ฉันว่าคุณไม่น่าจะซื้อได้หรอกค่ะ คุณเก็บเงินไว้ทานข้าวเถอะค่ะ เพราะบ้านหลังเนี้ย ราคาอยู่ที่2 ถึง 3 ล้านบาท คุณไม่มีปัญญาซื้อหรอกค่ะ คุณก็ดูสิคะ วันนั้นน่ะ เขาใส่กางเกงขาดขาดรองเท้าแตะด้วยอ่ะ ดูไม่มีราศีเลยนะคะ
คุณจินครับคุณรู้ไหมว่าคุณทำผิดพลาดครั้งใหญ่เลยนะเนี่ย
คุณเนทคุณยุ้ย สวัสดีค่ะ
ครับ ไม่ทราบว่าคุณมีธุระอะไรกับผมหรือเปล่าครับ
เออจริงๆวันนั้นฉันอยากจะขอโทษอะค่ะ ฉันแซวคุณแรงไปหน่อย
เหรอครับ อย่าคิดว่าผมไม่รู้นะครับ ว่าคุณ ชอบดูถูกคนอื่น
เออเปล่านะคะ คือวันนั้นน่ะฉันอยากจะชวนคุณไปดื่มชาในบ้าน แต่คุณก็กลับซะก่อนนะคะ ฉันก็เลยไม่ทันชวน
ตอแหลจัง
เออคุณเนทคะ บ้านหลังนั้นน่ะ ฉันเต็มใจขายให้คุณมากเลยนะคะ เห็นคุณบอกว่าจะทำเป็นเรือนหอของคุณยุ้ยกับคุณใช่ไหมคะ
ที่รักคะ คนนี้หรือเปล่าคะ ที่คุณเล่าให้ฉันฟัง
ใช่
ว่าแต่ บ้านหลังนั้นเธอขายเท่าไหร่อ่ะ
2.5 ล้านค่ะ
2.5 ล้านเองเหรอ ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่จะบอกว่า ขายแสนเดียวฉันก็ไม่ซื้อ
ทำไมล่ะคะ ก็บ้านหลังนั้นพวกคุณอยากได้ไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ ตอนแรกอ่ะ ผมก็อยากจะซื้ออยู่นะ แต่พอมาเห็นนิสัยของคุณแล้ว ผมก็ไม่อยากได้แล้ว
ที่รักคะ เราไปกันดีกว่าค่ะ เราไปหาบ้านหลังใหญ่ๆ ไปเป็นเรือนหอของเราดีกว่า บ้านหลังนั้น ฉันจะไปบอกเพื่อนๆฉัน แล้วก็คนที่ฉันรู้จัก ว่าไม่ต้องมาซื้อบ้านหลังนี้ เพราะว่าเจ้าของมันชอบดูถูกคนอื่นไปทั่ว ไปค่ะ
ไป